สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำแตงกับทอดไข่ค่ะ โอ้ มื้อนี้เป็นฝีมือพ่อดำเด้อค่ะ ทั้งสองเลย เอาเว้าอีหลี บ่เห็นว่าพ่อดำนั่งตำ ยืนตำ แซ่บ แบบว่าแซ่บ บ่เชื่อซิมเบิ่ง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ลองก่อนเลย แซ่บบ่
แซ่บ
มันน่าสุดนำเลย จริงๆ ไข่หมูที่ได้เป็นคนทอดอะ ก็ดี มื้อหน้าหมูจะเป็นคนทอดไข่
มื้อนี้แซ่บๆ จักโลกน้องวุ้น แซ่บๆ จักโลกคะ
ถามไผอะ
ถามน้องวุ้นค่ะ
ล้านโลกเลยค่ะ
ล้านโลกเลยค่ะ ล้านโลกเลยค่ะ ล้านโลกเลยค่ะ บักแตงแบบกรอบ
บักแตงแบบกรอบพี่น้อง
จวน เป็นหยังหนู
ฮะ
เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังค่ะ
รู้สึกกับหนังหัว
รู้สึกกับหนังหัว
อืม
ไผวะ คือแต่บ่แม่นวนลูปกลับบ่ พี่น้องแซว บ่แม่นพี่น้อง ผู้บ่าว
ผู้บ่าวน้องวุ้นบ่
บ่ บ่จักว่าเป็นไผนำ บ่เห็นหน้าด้วยเมื่อกี้ ได้ยินแต่เสียงโผล่มา สวัสดีครับ ว่าซั่น อันนี้อะไรอะ
ชิมมึงเลย
ต้องโยนคืนพี่น้อง ถืกดากจ้อย
ทอดไข่ใส่หยัง
กระทะค่ะ ทอดไข่ใส่หม้อ ไผพาเฮ็ด พ่อดำ
ออร่าเลย
ออร่าเลย
น้องวุ้นเป็นหยัง
ฮะ
เต็มบ่นี่ หึ เต็มบ่นี่ หึ เต็มบ่นี่
หึ เต็ม <laughs> เป๊กก็น้องวุ้นอีก เอ้า อันนี้นะ
อ้ายมักโต
โตหยัง
อยากจะกินตำบักหุ่ง
ตำบักแตง
เอาตำบักแตง อยากจะกินตำบักแตง อยากจะกินทอดไข่ อ้ายมักโต
เต้นเองหัวเอง
เอ้า
ใช่ปะ
พ่อดำมาแต่ไสนี่ มากินนำกันบ่
ไม่ยาก
นี่เด้อพี่น้อง ผักขะแยงบ้านเฮาเลยค่ะ หอมหอม ดู อื้อหือ ผักขะแยง ค่ะ แซ่บบ่น้องวุ้น เริ่มเอาให้มันเบิดก่อน น้องวุ้นอ้าปากดู แซ่บจนต้องเล็มอะ
เอาเบิดซะเนาะล่ะ เอาให้เบิดเนาะ แล้วเบิดจังบ่ได้กินนำ
อืม
อีหยังมีหมากพริกนำ หล่อมากเลยเมื่อกี้นะ ต่อตาแฮง นึกว่าผัก
อื้อหือ แซ่บบ่น้องวุ้น แซ่บบ่ ตอบ แซ่บบ่
ฮะ
ค่ะ แซ่บเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บ 10 โลกเลยค่ะ
ล้านโลก
เออ นั่นแหละ 10 ล้านโลก
ล้านโลก
ค่ะ ขอบคุณแม่ๆ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง
ฮักนกชาแนล ชาแนล
ค่ะ แล้วก็ฝากแม่ๆ FC ซื้อของซอยนำเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นน่องงัว
หอยโขง หอยโขง
เขียด กะปูเด้อค่ะ ช่วงนี้ที่มาแรงที่ยอดขายพุ่งถล่มทลายกันก็คือกะปูเด้อค่ะ เป็นกะปูนาเด้อค่ะ
หอยโขงอะ
แม่น หอยโขงก็คือกัน ตามกันมาติดๆ เลย แล้วก็เขียดน้อย สาม
กะปูค่ะ
ก็เว้าไปแล้ว
น่องงัว
ไข่ลูกเป็ด แคบหมู ส้มตีนงัว ส้มตีนหมูเด้อค่ะ
เป็นหยัง
มีขายเด้อค่ะ อ๋อ พี่น้องคนใดสนใจเด้อค่ะ สามารถทักแชทแอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเด้อค่ะ บอกแล้วเหรอ อ๋อ โอเค ขอโทษ หรือว่าทักมาก็ได้เด้อค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณค่ะ